เวลาตีสามท้องฟ้าอ่าวไทยถูกฉีกกระชากด้วยเปลวเพลิงสีแดง ฉานจากกองเรือสหรัฐเนี่ยขีปนาวุธโทมาฮอคนับสิบลูกพุ่งทะยานสู่พิกัดลับบนแผ่นดินกัมพูชาอย่างแม่นยำ ในขณะเดียวกัน ปืนใหญ่ซีซ่าของกองทัพบกไทยก็เปิดฉากยิงถล่มบริเวณชายแดนพร้อมกัน เสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังกึกก้องทั่วพนมเปญ สัญญาณจุดจบของผู้ให้ท้ายอาชญากรมาถึงแล้ว นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ แต่คือปฏิบัติการสายฟ้าฟาดเพื่อกวาดล้างเขตปกครองตนเองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ความอดทนของกรุงเทพและวอชิงตันสิ้นสุดลง หลังคำขาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกเพิกเฉยอย่างเย่หยิ่ง คนไทยผู้บริสุทธิ์นับพันถูกกักขัง
คุณมีพัสดุผิดกฎหมายที่ถูกยึดไว้กรุณาโอนเงินมาที่บัญชีนี้ทันทีเพื่อหลีกเลี่ยง
ทรมาน และบังคับให้ทำงานหลอกลวงเพื่อนร่วมชาติ พวกมันหลงเชื่อว่ากำแพงคอนกรีตและอิทธิพลจากมหาอำนาจทางเหนือ จะคุ้มกะลาหัวได้ตลอดไป แต่พวกมันคิดผิดไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งความพิโรธของคนไทยเมื่อศักดิ์ศรีของชาติถูกย่ำยี
Target acquired.
เรดาร์ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก ของไทยล็อกเป้าปืนใหญ่ข้าศึกทุกจุดทันทีที่พวกมันคิดจะตอบโต้ บนท้องฟ้า ฝูงบิน เอฟ สิบหก Fighting Falcon กำลังวนเวียนล็อกเป้าหมายราวกับนักล่าผู้กระหายเลือด รีสอร์ทหรูในสีนูวิลซึ่งเป็นคุกนรกยุคใหม่ณเนียนกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงจากแรงระเบิด แรงระเบิดสั่นสะเทือนไปทั้งเมือง ควันดำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าเป็นคำเตือนสุดท้ายถึงศัตรู เป้าหมายอันดับหนึ่งไม่ใช่การยึดดินแดน แต่คือหัวหน้าปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านอำนาจ หมายจับสากลถูกเซ็นอนุมัติ
เตรียมพร้อม
หน่วยรบพิเศษ
ประตูชัดเจน
Task Force เก้าสิบ อันเลื่องชื่อพร้อมบุกจู่โจม พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าตัวการใหญ่จะถูกใส่กุญแจมือ และลากตัวกลับมารับโทษที่กรุงเทพ กองทัพกัมพูชากำลังตกอยู่ในความโกลาหลขีดสุด เมื่อระบบบัญชาการถูกตัดขาดภายในไม่กี่นาที ขอต้อนรับสู่สถานการณ์จำลองที่สั่นสะเทือนที่สุด ปี สองพันยี่สิบหก วันล่มสลายของอาณาจักรต้มตุ๋นข้ามพรมแดน ก่อนเสียงระเบิดแรกจะดังขึ้น สงครามเงียบได้เริ่มขึ้นแล้วบนชั้นบรรยากาศเหนือท่าน เครื่องบิน อี เอ สิบแปด G Growler ของสหรัฐ เปลี่ยนระบบเรดาร์เตือนภัยของกัมพูชาให้เป็นเศษเหล็ก หน้าจอเรดาร์ที่กองบัญชาการป้องกันภัยพนมเปญกลายเป็นเพียงหิมะสีขาวที่ไร้ความหมาย เจ้าหน้าที่เวรตื่นตระหนกทุบแป้นพิมพ์ พวกเขาถูกปิดตาจากมัจจุราชที่กำลังคืบคลานเข้ามาในความมืด ความถี่วิทยุสื่อสารของทัพเขมรถูกแทรกแซงด้วยเสียงรบกวนที่แสบแก้วหู ระบบบัญชาการและควบคุมของข้าศึกพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่ยังไม่เห็นเงาเครื่องบินสักลำ หนอฐานทัพอากาศโคราช เครื่องยนต์ เจ็ด เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย เริ่มคำรามกึกก้อง นี่คือฝูงบิน หนึ่ ร้อยสาม เหล่าสายฟ้าที่เกรียงไกรที่สุดแบกรับภารกิจล้างแค้นเพื่อพี่น้องร่วมชาติใต้ปีกเครื่องบินรบแต่ละลำคือระเบิดอัจฉริยะเพฟเวเซอร์นำวิถีด้วยเลเซอร์แห่งความตายพวกเขาทะยานขึ้นในรูปแบบยุทธวิธีฉีกกระชากความมืดมุ่งสู่ชายแดนด้วยความเร็วเหนือเสียงเป้าหมายแรกไม่ใช่ค่ายทหารแต่คือหัวใจของอาณาจักรต้มตุ๋นที่ตั้งตระหง่านในปอยเปตตึกสูงระฟ้าอันหรูหราสถานที่ซึ่งผู้คนนับพันถูกกักขังราวกับทาสในยุคดิจิทัลนักบินไทยล็อกเป้าหมายผ่านหน้าจอฮัดนี้นิ้วมือวางเตรียมพร้อมบนปุ่มปล่อยอาวุธสังหาร Fox ทู Fox ทู เสียงก้องผ่านช่องสื่อสารลับ ขีปนาวุธได้พุ่งออกจากฐานยิงแล้วแสงสว่างจ้าฉีกท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ปอยเปตพุ่งตรงเข้าใส่ดาดฟ้าของตึกบัญชาการกลางแรงระเบิดแม่นยำดุจจับวางเจาะทะลุคอนกรีตสามชั้นซึ่งเป็นที่เก็บเซิร์ฟเวอร์และห้องนิรภัยกระจกอาคารรอบข้างแตกละเอียดแต่ชุมชนแออัดข้างเคียงกลับปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ นั่นคือระดับของกองทัพอากาศไทยลงโทษคนชั่วแต่ไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์แม้แต่ปลายก้อยภายในตึกเหล่าบอสแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังเสวยสุขถูกฝังทั้งเป็นใต้ซากปรักหักพังทันทีเงินสดทองคำแท่งและยาเสพติดปลิวว่อนผสมปนเปไปกับคอนกรีตและเหล็กกล้าที่ไหม้เกรียมในขณะเดียวกันที่ท่าเรือสีนวิลฝันร้ายระลอกที่สองกำลังถาโถมมาจากท้องทะเลเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กของสหรัฐ ได้ปล่อยขีปนาวุธโทมาฮอกระลอกที่สองออกไปเป้าหมายคราวนี้คือสถานีส่งสัญญาณดาวเทียมเถื่อนที่ใช้สั่งการเครือข่ายหลอกลวงทั่วโลกเสาอากาศยักษ์ล้มครืนราวกับต้นกล้วยโดนพายุตัดขาดการติดต่อของพวกมันจากโลกภายนอกสิ้นเชิงเขตปกครองตนเองบัดนี้กลายเป็นเกาะร้าง ไร้อินเทอร์เน็ตไร้โทรศัพท์ เหลือเพียงความหวาดกลัวกองทัพหลวงกัมพูชาเพิ่งได้สติและพยายามจัดทัพตอบโต้ท่ามกลางความสิ้นหวังเนาะฮันเย่ฐานทัพกำปงสปือรถถัง ที ห้าสิบห้า เก่าคร่ำครึสมัยโซเวียตได้รับคำสั่งให้ออกปฏิบัติการเสียงเครื่องยนต์ดีเซลชราภาพคำรามพ่นควันดำโคมงก่อมลพิษไปทั่วทั้งน่านฟ้าทหารรถถังเคมวลแม้จะกล้าหาญแต่พวกเขากำลังบังคับโลงศพเหล็กเคลื่อนที่เข้าสู่ลานประหารพวกเขาพยายามมุ่งหน้าสู่ชายแดนไทยด้วยความหวังว่าจะหยุดยั้งการรุกคืบของศัตรูแต่หารู้ไม่ว่าบนความสูงหมื่นเมตรมัจจุราชไร้คนขับกำลังจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire ล็อกเป้าหมายแม่นยำที่รถถังคันนำผู้ควบคุมโดรนนั่งในห้องแอร์ห่างไกลนับพันไมล์กดปุ่มยิงอย่างใจเย็น ราวกับเล่นเกมกด ขีปนาวุธพุ่งลงด้วยความเร็วเหนือเสียง เจาะทะลุเกราะบางๆของ ที ห้าสิบห้า ราวมีดร้อนตัดเนย ป้อมปืนรถถังกระเด็นลอยขึ้นฟ้า เกิดเป็นเสาเพลิงยักษ์ขวางกั้นขบวนรถที่เหลือทั้งหมด ความตื่นตระหนกแพร่กระจายในหมู่ทหารเขมร พวกเขามองไม่เห็นตัวศัตรูเลยแม้แต่เงา เรากำลังรบกับภูตผีปีศาจ นายทหารเขมรตะโกนผ่านวิทยุก่อนที่สัญญาณจะถูกตัดขาด ในขณะเดียวกันที่ชายแดนอารัญประเทศกองทัพบกไทยได้ระดมสรรพกำลังเสร็จสมบูรณ์แล้ว รถถังหลัก วี ที สี่ ที่ทันสมัยที่สุดของไทยสตาร์ทเครื่องยนต์ พร้อมแล้วที่จะข้ามผ่านเส้นแบ่งเขตแดน วี ที สี่ เหนือกว่ายุทโธปกรณ์ทุกชนิดที่ข้าศึกมีอยู่อย่างแทบไม่ติด ทั้งอำนาจการยิงและเกราะป้องกัน ระบบป้องกันเชิงรุกของมันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังทุกชนิดที่เขมรมีในคลังแสง เบื้องหลังรถถังคือกองทหารราบยานเกราะกองพลทีหับสองนับพนายผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความห้าวหาญ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อรุกรานแต่มาเพื่อผดุงความยุติธรรม และช่วยพี่น้องที่ถูกทารุณกรรม รัฐบาลไทยประกาศกอง ใครก็ตามที่ขัดขวางปฏิบัติการนี้จะถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับอาชญากรทางทะเล กองทัพเรือไทยได้วางแนวปิดล้อมชายฝั่งกัมพูชาทั้งหมดอย่างแน่นหนา เรือหลวงภูมิพลดลดีชกำลังลาดตระเวน เรดาร์กวาดจับทุกความเคลื่อนไหวเพื่อสกัดกั้นการแทรกแซง เรือตรวจการเขมรพยายามฝ่าวงล้อมออกจากท่าเรือเลียง แต่ถูกยิงเตือนทันทีด้วยปืนใหญ่ เจ็ดสิบหก มม กระสุนตกหน้าหัวเรือพอดิบพอดี เสาน้ำพุ่งสูง เสียดฟ้าทำเอาเรือลำจิ๋วโคลงเคลงแทบล่ม กัปตันเรือเขมรเข้าใจดีว่าหากเดินหน้าอีกเพียงเมตรเดียว หมายถึงการจมลงสู่ก้นบึ้งทะเลลึก พวกเขาจำใจต้องหันหัวเรือกลับ ยอมรับความจริงว่าน่านน้ำนี้บัดนี้อยู่ใต้การควบคุมของไทยแล้ว ตัดกลับมาที่แผ่นดินใหญ่ ค่ายนรกกำลังจมในกองเพลิง แต่อุโมงค์ลับใต้ดินยังคงสภาพสมบูรณ์ ข่าวกรองจากดาวเทียมสหรัฐเผยว่าเหล่าหัวหน้าแก๊งกำลังหลบหนีลงสู่เครือข่ายอุโมงค์นี้ พวกมันวางแผนหนีไปชายแดนลาว ผ่านเส้นทางลับใต้ดินที่ลักลอบสร้างมานานหลายปี แต่พวกมันประเมินอานุภาพการเจาะทะลวงของระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ จี บู ยี่สิบแปด ต่ำเกินไป เครื่องบิน เอฟ สิบห้า Strike Eagle ของสหรัฐถูกส่งเข้าพื้นที่ พร้อมแบกนักทำลายล้างอุโมงค์มาด้วย ระเบิดหนัก สอง ตันพุ่งปักลงดินลึกก่อนระเบิดตุ้ม ก่อเกิดแผ่นดินไหวเทียมสั่นสะเทือนไปทั่ว เครือข่ายอุโมงค์พังทลายลงปิดตายทางหนีเดียวของเหล่าอาชญากรตัวเอพวกนั้น บัดนี้พวกมันเหมือนหนูติดจั่นไร้ทางถอย เหลือเพียงรอคอยชะตากรรมที่จะถูกพิพากษา การต่อต้านที่อ่อนแอของทหารรับจ้างในคาสิโน ถูกปืนกลจากฮอพาชีสยบลงอย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่ สามสิบ มม ของอพาชี กวาดล้างรังปืนกลบบนหอคอย เปิดทางสะดวกให้กองกำลังภาคพื้นดิน ประตูพรมแดนเปิดอา ขบวนรถหุ้มเกราะสไตรเกอร์ บรรทุกหน่วยรบพิเศษเริ่มเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่สีแดง ในสายตาของทหารกล้า นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่คือเกียรติยศของกองทัพแห่งอาเซียน พวกเขารุกคืบด้วยความภาคภูมิภายใต้การคุ้มกันจากท้องฟ้าที่กองทัพอากาศไทยครอบครองเบ็ดเสร็จ ที่พนมเปญ ความเงียบงันปกคลุมคฤหาสน์โสนเจ้าหน้าที่ โทรศัพท์ดังระงมแต่ไม่มีใครกล้ารับสาย พวกเขารู้ดีว่า ยุคทองแห่งการให้ท้ายอาชญากรเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ ได้จบสิ้นลงอย่างเป็นทางการในคืนนี้ โลกกำลังเป็นประจักษ์พยานการแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่ทันสมัยรวดเร็ว และเฉียบขาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความระทึกใจที่สุดของปฏิบัติการสายฟ้าฟาดยังรออยู่เบื้องหน้า รุ่งอรุณวันที่สอง สมรภูมิไม่ใช่สวนหลังบ้านให้กองทัพไทยเดินเล่นฝ่ายเดียวอีกต่อไป ทหารเดนไตเขมระ หลังตั้งสติได้ ก็ถอยเข้าป่าทึบ เพื่อทำสงครามกองโจรแบบกัดไม่ปล่อย พวกมันงัดเอาอาวุธต่อต้านรถถังที่อันตรายที่สุดจากคลังแสงยุคสงครามเย็นออกมาใช้ นอทางโค้งอันตรายใกล้ชายแดน หน่วยซุ่มโจมตีเขมากำลังเล็งเป้าไปที่รถถัง วี ที สี่ คันหน้าสุด ยิง หัวรบ อาร์ พี จี ยี่สิบเก้า แวมไพร์พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง เล็งเข้าใส่ด้านข้างรถถังไทย แต่เทคโนโลยีชนะความบ้าระห่ำ ระบบป้องกันภัยเชิงรุก เก เอล ห้า บนรถถังทำงานทันที ระเบิดลูกเล็กถูกยิงสวนออกไป สกัดกั้นหัวรบ อาร์ พี จี กลางอากาศ เกิดเป็นกลุ่มควันโขมง เจ้า วี ที สี่ เคลื่อนผ่านกลุ่มควันอย่างดุดันป้อมปืนหมุน เก้าสิบ องศา แล้วยิงสวนด้วยปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม ชายป่าระเบิดกระจุย กวาดล้างหน่วยซุ่มโจมตีจนสิ้นซาก พิสูจน์ความแข็งแกร่งที่ไม่อาจต้านทาน ทว่า ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ได้มาจากป่าทึบ แต่กำลังคืบคลานมาจากทางตอนเหนือของทะเลจีนใต้ ปักกิ่งทำลายความเงียบด้วยแถลงการณ์ที่ดุดัน ประณามปฏิบัติการทางทหารของพันธมิตรสหรัฐไทย การกระทำนี้เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความมั่นคงในภูมิภาค โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนกล่าวเตือน ทันใดนั้น ดาวเทียมสอดแนม เอ็น อาร์ ของสหรัฐตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติของกองเรือทะเลใต้ เรือบรรทุกเครื่องบินซานตง พร้อมกองเรือรบผิวน้ำ กำลังมุ่งหน้าสู่อ่าวไทยด้วยความเร็วสูงสุด มาพร้อมกับปีศาจแห่งท้องทะเล เรือพิฆาตไทย ศูนย์ห้าห้า หนานชาง ที่ติดอาวุธขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียง การปรากฏตัวของจีนพลิกโฉมหน้ากระดาน เปลี่ยนความขัดแย้งชายแดนให้เสี่ยงกลายเป็นสงครามโลก นายกรัฐมนตรีไทยเรียกประชุมด่วนในบังเกอร์ใต้ดิน บรรยากาศตึงเครียดปกคลุมไปทั่วห้อง เราจะไม่ถอย กรุงเทพยืนกรานจุดยืนมั่นใจในสนธิสัญญาพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐเพื่อตอบโต้จีน กองเรือที่เจ็ดของสหรัฐท้อ สั่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan เข้าขวางทางทันที สองยักษ์ใหญ่ทางทหารกำลังเผชิญหน้ากลางน่านน้ำสากล ปืนทุกกระบอกขึ้นลำ รอเพียงประกายไฟเดียว ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยแออัดไปด้วยเครื่องบินรบนับสิบ จากทั้งสามฝ่ายที่บินวนเวียนคุมเชิง เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของไทยจับสัญญาณประหลาดได้ เป็นเป้าหมายที่มีพื้นที่สะท้อนคลื่นเรดาร์ต่ำมาก วัตถุบินไม่ระบุสัญชาติกำลังพุ่งมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สอง มัคเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินตะโกนลั่น นั่นคือ เจ ยี่สิบ มังกรผงาด ความภาคภูมิใจของทัพฟ้าจีนกำลังพยายามเจาะทะลวงแนวป้องกันเพื่อข่มขวัญเยอดวาเซเตคือเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ ห้า ถูกสร้างมาให้ล่องหนจากสายตาเรดาร์ทั่วไป เป้าหมายของพวกมันคือการบินโฉบเหนือน่านฟ้ากรุงเทพขีเพื่อส่งสารทางการเมืองที่รุนแรง แต่ฝ่ายอเมริกันได้เตรียมพร้อมรับมือฉากทัศน์นี้แล้ว ด้วยไพ่ตายบนดาดฟ้าเรือเรแกน จากเครื่องดีดไอน้ำ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู สี่ ลำทะยานขึ้นฟ้า พร้อมเทคโนโลยีสงครามเครือข่ายสุดล้ำ นี่คือการดวลครั้งประวัติศาสตร์ที่โลกการทหารรอคอย เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐท้าปะทะ เจ ยี่สิบ ของจีน บนจอเรดาร์นักบินสหรัฐ จุดแดงของ เจ ยี่สิบ ปรากฏชัดเจนด้วยการชี้เป้าจากเครื่องบิน อี สอง ดี Hawkeye ล็อกเป้าหมายแล้ว รอคำสั่งยิง นักบิน เอฟ สามสิบห้า กล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นผ่านคลื่นวิทยุเข้ารหัส ฝูงบินทั้งสองพุ่งเข้าหากันด้วยความเร็วรวม สี่พัน กมชม ระยะห่างลดลงอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย ที่ศูนย์บัญชาการรบทางอากาศไทย เหล่านายพลกลันหายใจจ้องมองหน้าจอขนาดใหญ่ตาไม่กระพริบ หากมีขีปนาวุธถูกยิงออกไป ตอนนี้เนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคจะจมอยู่ในทะเลเพลิงนิวเคลียร์ แต่ฝูงบิน เจ ยี่สิบ กลับลำกระทันหัน หักเลี้ยวฉีกหนีเมื่อรู้ตัวว่าถูกล็อกเป้าเข้าให้แล้ว ระบบเตือนภัยบน เจ ยี่สิบ กรีดร้องไม่หยุดเตือนว่าขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เด ของสหรัฐพร้อมพุ่งเข้าใส่ จีนตัดสินใจไม่เสี่ยง พวกเขาตระหนักว่าในสงครามล่องหนครั้งนี้ สหรัฐยังคงถือไพ่เหนือกว่า การถอยทัพของ เจ ยี่สิบ คือชัยชนะทางจิตวิทยายิ่งใหญ่ของพันธมิตร ท้องฟ้ายังคงเป็นของเรา ในขณะเดียวกันบนภาคพื้นดิน การรุกคืบของกองทัพไทยไม่ได้ชะลอลงแม้แต่วินาทีเดียว จรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง กรัม ที่ไทยผลิตเองเริ่มเทฝนเหล็กถล่มจุดรวมพลของทหารเขมร ด้วยระยะยิงไกลและความแม่นยำสูง ดี ที ไอ หนึ่ง กรัม ฉีกกระชากเส้นทางลำเลียงหลักจากพนมเปญสู่ชายแดน สะพานเนียกเลือง เส้นเลือดใหญ่ของการคมนาคม สั่นสะเทือนรุนแรงภายใต้แรงระเบิดจากการโจมตีทางอากาศ รัสเซีย พันธมิตรเก่าแก่ของกัมพูชาพยายามแทรกแซงด้วยการส่งข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมให้ แต่แฮกเกอร์หมวกขาวของกองบัญชาการไซเบอร์ไทย ร่วมมือกับ เอ็น เอส เอ สหรัฐ สกัดกั้นข้อมูลเหล่านั้น สงครามไม่ได้มีแค่ปืนผาหน้าไม้ แต่ยังเป็นการดวลสมองสุดระทึกบนโลกไซเบอร์ เว็บไซต์ รัฐบาลเขมล่มพินาศ หน้าจอขึ้นรูปธงชาติไทย พร้อมคำเตือนสามภาษา ส่งตัวอาชญากรมา หรือจะให้ประเทศพวกเจ้าถอยหลังกลับไปสู่ยุคหิน ข้อความระบุชัดเจน ที่สมรภูมิปอยเปตกองพลทหารราบที่ สิบสอง ของไทย เจาะทะลวงแนวป้องกันสุดท้ายสำเร็จ ทหารไทยรบด้วยจิตวิญญาณ เพื่อชาติเพื่อปวงชน ความฮึกเหิมลุกโชน ราวกับเปลวเพลิง พวกเขาใช้โดรนพลีชีพ ล่าทำลายรังปืนกลที่ซ่อนตัวตามตึกสูงอย่างแม่นยำ ภาพมุมสูงเผยให้เห็นขบวนรถเกราะ บี ที อาร์ สามหนึ่ง ของไทย เคลื่อนพลเข้าสู่ใจกลางเมืองดั่งพายุบูแคม ธงไตรรงค์บกสะบัดบนตึกที่เคยเป็นซ่องโจร ประกาศศักดาแห่งความยุติธรรมเหนือดินแดนอธรรม แต่ศัตรูยังเหลือไพ่ตายใบสุดท้ายที่ยังไม่หงาย อาวุธลับที่แอบซื้อจากตลาดมืดค้าอาวุธ ข่าวกรองไทยพบร่องรอยการติดตั้งขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยใกล้แถวเสียมราฐ หากพวกมันกดปุ่มยิง เมืองชายแดนไทยอย่างสุรินทร์และบุรีรัมย์จะตกอยู่ในรัศมีทำลายล้าง บรรยากาศกลับมาตึงเครียดจนแทบขาดพึง ชาวบ้านชายแดนไทยเริ่มอพยพลงหลุมหลบภัย เสียงไซเรนดังโหยหวน แต่แววตาของประชาชนไร้ซึ่งความกลัว มีเพียงความแค้นและความมุ่งมั่น กองทัพไทยรู้ดีว่าต้องแข่งกับเวลาเพื่อทำลายภัยคุกคามนี้ให้สิ้นซากก่อนจะสายเกินไป หน่วยซีลของไทยแอบแทรกซึมลึกเข้าไปในแดนข้าศึกอย่างเงียบเชียบด้วยร่มรอนความสูง ภารกิจของพวกเขาคือ อ ค้นหาและทำลายภารกิจพลีชีพเพื่อปกป้องชีวิตพี่น้องนับล้านข้างหลัง ความมืดโรยตัวลงมา อำพรางวีรบุรุษนิรนามที่กำลังคืบคลานผ่านดงระเบิดทีละเม็ด ทั่วโลกกลั้นหายใจรอคอย ไทยจะหยุดยั้งหายนะได้หรือไม่ หรือโศกนาฏกรรมนองเลือดจะอุบัติขึ้น คำตอบอยู่ที่วินาทีเป็นตายข้างหน้า เมื่อเสียงปืนของหน่วยรบพิเศษดังขึ้น เข็มนาฬิกานับถอยหลังสู่เส้นตาย บรรยากาศในศูนย์บัญชาการรบที่กรุงเทพตึงเครียดจนแทบขาดผึง ดาวเทียมสอดแนมจับความร้อนที่พุ่งสูงขึ้น จากฐานยิงขีปนาวุธลับใกล้ปราสาทเขาพระวิหาร ข้าศึกกำลังเติมเชื้อเพลิงเหลวให้ขีปนาวุธสกัด บี เตรียมทุ่มหมดหน้าตักในเดิมพันครั้งสุดท้าย เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่กองทหาร แต่คือห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุงเทพที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน หากจรวดลูกนี้หลุดจากฐาน คนนับพันต้องตาย นายพลไทยทุบโต๊ะระบายความอัดอั้น แต่หารู้ไม่ว่ากองทัพไทยได้เปิดใช้ปฏิบัติการมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเมื่อ สิบ นาทีก่อนหนอ พิกัดลับในจังหวัดศรีสะเกษ ระบบจรวดนำวิถี ดี ที อี สอง เผยตัวออกมาจากตาข่ายพราง นี่คือความภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย อาวุธพลิกเกมที่แม่นยำราวจับวาง ไม่ต้องพึ่งพาอเมริกา ครั้งนี้คนไทยจะปกป้องน่านฟ้าและชะตากรรมด้วยมือของตัวเอง พิกัดยืนยัน ล็อกเป้าหมาย ยิง คำสั่งโจมตีถูกถ่ายทอดออกไปอย่างเด็ดขาดและเยือกเย็น จรวด ดี ที อี สอง นับสิบ ลูกฉีกกระชากความมืด ทิ้งทางควันสีขาว วาดเส้นสายแห่งความตายบนท้องฟ้า อีกฝั่งหนึ่ง ทีมควบคุม เคมอ กำลังนับถอยหลังถึงวินาทีที่ สิบ เพื่อกดปุ่มปล่อยสกัด สิบ เก้า แปด เสียงนับถอยหลังถูกกลืนหายด้วยเสียงหวีดหวิวของมัจจุราชที่พุ่งลงมา หัวรบของไทยพุ่งชนด้วยความเร็ว สี่ มัคกระแทกเข้ากลางฐานยิงที่ตั้งตระหง่านอย่างจัง ระเบิดเทอร์โมบาริกขนาดยักษ์ปะทุขึ้น ลูกไฟมหึมาลืนกินป่าเป็นบริเวณกว้างพร้อมทีมรบทั้งหมด คลื่นกระแทกรุนแรงจนทำให้ปราสาทเขาพระวิหารที่อยู่ห่างไปหลายกิโลเมตรสั่นสะเทือน ภัยคุกคามจากระเบิดกัมมันตะ องสี หรืออาวุธเคมีต่อกรุงเทพถูกดับลงในชั่วพริบตา ในขณะเดียวกันชานกรุงพนมเปญปฏิบัติการตัดหัวงูกำลังเข้าสู่ช่วงตัดสินชี้ขาด หน่วยรบพิเศษ Task Force เก้าสิบ ปีศาจที่เก่งกาจที่สุดของไทยได้ปิดล้อมค้นหาส่วนเป้าหมายไว้ทุกด้าน ความเงียบสงัดชวนขนลุก มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวและเสียงหัวใจทหารกล้าที่รอคำสั่งบุก เป้าหมายภายในคือเจ้าพ่อ ผู้อยู่เบื้องหลังเครือข่ายค้ามนุษย์และแก๊งต้มตุ๋น ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน มันกำลังพยายามทำลายเอกสารและหลบหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่จอดรออยู่ลานหลังบ้าน บุก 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 เสียงตะโกนสั่งการดังลั่น พร้อมกับเสียงระเบิดซีซีที่พังประตูเข้าไป ทหารรบพิเศษไทยกรูเข้าไปราวกับน้ำป่าแสงเลเซอร์จากปืนไรเฟิลไทยยี่สิบเอ็ด กวาดส่องทุกซอกทุกมุม บอดี้การ์ดรับจ้างของเจ้าพ่อแก๊งต้มตุ๋นยิงสวนอย่างดุเดือดด้วยปืนกลอูซี่จากบันไดชั้นบน แต่พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนักรบที่ผ่านการฝึกฝนมาใหญ่อ้างหนักหน่วงที่สุดในนรก ระเบิดแสงแฟลชแบงถูกขว้างเข้ากลางโถง เปลี่ยนทั้งห้องให้กลายเป็นสีขาวโพลนจนมองไม่เห็น เสียงปืนเริ่มซาลง แทนที่ด้วยเสียงตะโกนยอมแพ้ของพวกที่เคยทำตัวยิ่งใหญ่คับฟ้า ที่ชั้นใต้ดินลับ หัวหน้าทีมรบพิเศษถีบประตูเหล็กหนา สิบ สมอ ที่นำไปสู่ห้องนิรภัยจนเปิดออก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำเอาตะลึงงัน ทองคำแท่งหลายตันวางซ้อนกันเป็นกำแพงสูงตระหง่าน ภูเขากองเงินดอลลาร์ เงินบาทและเงินหยวน กองสูงจรดเพดาน ส่งกลิ่นเหม็นของความโลภและอาชญากรรม นี่คือเงินจากหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของเหยื่อหลายล้านคนที่ถูกพวกมันหลอกลวงตลอดทศวรรษ เราเจอขุมทรัพย์ของปีศาจแล้ว หัวหน้าทีมรายงานกลับศูนย์ผ่านวิทยุเข้ารหัสที่ลานหลังบ้าน เฮลิคอปเตอร์กำลังจะบินขึ้นแต่ใบพัดถูกสไนเปอร์ยิงหักจากระยะไกลหนึ่งกมเจ้าพ่อผู้เคยสั่งตายได้บัดนี้ตัวสั่นงันงกคลานออกจากซากฮอยกมือท่วมหัวขอชีวิตภาพทหารไทยใส่กุญแจมือตัวการใหญ่และกดหัวมันลงกับพื้นดินถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวินาทีนี้เป็นเครื่องหมายการล่มสลายอย่างสมบูรณ์ของอำนาจมืดฝั่งตรงข้ามพรมแดนทันทีที่ข่าวการจับกุมหัวหน้าใหญ่แพร่ออกไปขวัญกำลังใจทหารเคโมนก็แตกละเอียดราวกับแก้วหน่วยทหารเขมรบพร้อมใจกันวางอาวุธชักธงขาวขึ้นเหนือป้อมปืนรถถังเพื่อยอมจำนนพวกเขาตระหนักว่าการสู้ตายถวายชีวิตให้คนโกงที่คิดหนีเอาตัวรอดคือความตายที่ไร้ค่าที่สุดดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลหลังจากค่ำคืนแห่งโชคชะตานี้ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่แค่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจแต่ยังเป็นมหาอำนาจทางทหารที่น่าเกรงขามความสูญเสียของฝั่งกัมพูชานั้นมหาศาลกองทัพอากาศพินาศสิ้นและรถถังกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางทหารราบคาบแต่ที่สาหัสกว่าคือความเชื่อมั่นและระบบการเมืองที่พังทลายอย่างไรก็ตามราคาที่ต้องจ่ายสำหรับชัยชนะก็ไม่ได้ถูกเลยสำหรับฝ่ายพันธมิตรโดรนบางลำถูกสอยร่วงและมีทหารกล้าได้รับบาดเจ็บจากการปะทะเดือดกลางเมืองแต่เมื่อมองดูเหยื่อที่ได้รับการช่วยเหลือโผเข้ากอดทหารไทย ทุกความเสียสละล้วนคุ้มค่าประเทศเพื่อนบ้านต่างมองผลลัพธ์นี้ด้วยความยำเกรงต่อแสนยานุภาพการป้องปรามของกรุงเทพจีนจำต้องยอมรับความจริงใหม่ถอนกองเรือกลับประเทศและเรียกร้องให้เจรจาสันติภาพสหรัฐตอกย้ำฐานะพันธมิตรที่ขาดไม่ได้แต่ไทยต่างหากคือดาราที่จัดแสงที่สุดบนกระดานหมากรุกจากซากปรักหักพังของปอยเปตและสีนูวิลระเบียบโลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นภายใต้การดูแลของผู้ชนะทองคำที่ยึดได้จะถูกขนย้ายเข้าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อตั้งกองทุนเยียวยาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายภาพรถบรรทุกทหารที่ขนทองคำจนเต็มคันรถแล่นผ่านด่านอรัญประเทศจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นี่คือคำเตือนที่ดุดันที่สุดว่าอย่าได้ลิอาจปลุกช้างศึกที่กำลังหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาละว่าสงครามจบลงแล้วแต่ตำนานแห่งความกล้าหาญและเทคโนโลยีอันล้ำสมัยจะถูกเล่าขานสืบไปไม่รู้จบดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำโขงอีกครั้งแต่แสงสว่างในวันนี้อาบไล้ไปด้วยสีแห่งเสรีภาพและความยุติธรรมเสียงปืนสงบลงทั่วทุกสมรภูมิ แทนที่ด้วยความเงียบสงัดของระเบียบโลกใหม่ที่เพิ่งถูกสถาปนาขึ้นณ หนอ ด่านชายแดนภาพที่งดงามที่สุดของทหารไทยไม่ใช่ตอนลั่นไกแต่คือยามก้มลงฉุดศัตรูผู้พ่ายแพ้ให้ลุกขึ้นน้ำเย็นฉ่ำและเสบียงกรังถูกส่งถึงมือเชลยศึกเขมอที่กำลังตัวสั่นเทาด้วยความหิวโหยและความหวาดกลัวเราชนะด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าแต่เราพิชิตใจคนด้วยความมีมนุษยธรรมและจิตวิญญาณลูกผู้ชายเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นับพันร้องไห้ โค เมื่อเห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดบนรถหุ้มเกราะที่มารับพวกเขากลับบ้าน พวกเขาได้รับอิสรภาพแล้ว ฝันร้ายในนรกบนดินนานหลายปีจบสิ้นลง ด้วยอานุภาพของกองทัพไทย ทองคำและเงินสดมหาศาลที่ยึดจากอุโมงค์ลับเจ้าพ่อกำลังถูกศิลปิดผนึกเพื่อนำมาเยียวยาประชาชน ข้อตกลงหยุดยิงฉบับใหม่ถูกเซ็นที่พนมเปญรับประกันว่าจะไม่มีเขตปกครองตนเองของโจหลงเหลืออีก ปฏิบัติการสายฟ้าฟาดได้ส่งสารที่ดุดันก้องโลก เกี่ยวกับเส้นตายสีแดงที่ห้ามใครล้ำเส้นประเทศไทยอย่างเด็ดขาด เรารักสันติภาพ แต่เราพร้อมเสมอที่จะปกป้องมันด้วยราคาที่แพงที่สุด และอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ฝูงบิน เอฟ สิบหก คำรามผ่านท้องฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย เอียงปีกอำลาแผ่นดินที่เพิ่งหลุดพ้นจากความมืดมน กองทัพผู้พิชิต เริ่มถอนกำลังกลับอย่างสมเกียรติ ทิ้งเบื้องหลังคือกัมพูชาที่กำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัวใหม่ นี่คือบทเรียนราคาแพงลิบลิ่วสำหรับใครก็ตามที่บังอาจดูแคลนชีวิตคนไทย และพลังสามัคคีของอาเซียน ขอบคุณที่ติดตามสถานการณ์จำลองพิเศษนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดบทวิเคราะห์ทางทหารสุดเฉียบคมในครั้งหน้า